คุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะครับคุณผู้ชมถูกทาบทามจากฝั่งรัฐบาลนั่งเป็นกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณปี หกห้า และได้พูดถึงเรื่องของการทำงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตวันนี้นะครับจะเป็นการประชุมนัดแรก สิบนาฬิกาที่รัฐสภานะครับคุณเรืองไกรบอกว่าเรื่องของการมาเป็นกรรมาธิการงบประมาณปี
ค่ะ
หกห้า เนี่ยนะครับได้เปิดเผยให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐโดยที่ผ่านมาทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะคุณผู้ชมก็มีการติดต่อทาบทามมาไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่หรือว่าจะเป็นพรรคการเมืองขนาดเล็กนะครับและการทำงานของตนบอกแล้วว่ามีการเตรียมตัวทำหน้าที่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับขณะเดียวกันคุณเรืองไกรยังบอกในส่วนของการอภิปราย วาระที่หนึ่งตลอดสามวันที่ผ่านมาของฝ่ายค้านตนเองได้ติดตามการอภิปรายตลอดทั้งสามวันเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เข้าที่เข้าทางนะฮะไปกันคนละทางเลยทีเดียวเพราะความสำคัญของการพิจารณางบประมาณโดยเฉพาะเรื่องของการรับหลักการในวาระที่หนึ่งการแปรยติจะบอกว่าไม่รับหลักการแล้วใช้งบประมาณตรงไหนมาแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ล่ะนะฮะดังนั้นงบประมาณรายจ่ายถือว่ามีความสำคัญในภาวะเช่นนี้ในขณะที่งบประมาณในส่วนของกองทัพนะครับคุณเรืองไกรบอกว่าตนพิจารณาทั้งหมดแล้วว่าอะไรสามารถที่จะปรับลดได้บ้างไม่ว่าจะเป็นการผูกพันงบประมาณซึ่งไม่ควรไปปรับลดเช่นเรือดำน้ำรวมถึงงบประมาณผูกพันของประเทศที่จะมีการจ้างงานนะครับส่วนรายละเอียดของงบประมาณการจัดซื้อเรือดำน้ำทั้งสองลำตนจะต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีนี่คือท่าทีของคุณเรืองไกร
อืม
ลีกิจวัฒนะหลังจากที่ได้รับทาบทามมาเป็นกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของทางรัฐบาลล่ะครับ